เมนูสุดท้ายนะครับ ขอเอาใจคนที่ชอบซูชิสไตล์แบบสมัยใหม่กันเลยดีกว่ากับแคลิฟอร์เนียโรลนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นซูชิในสไตล์โมเดิร์นอันดับแรกของเขาเลย หน้าตาเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักแคลิฟอร์เนียโรลกันก่อนดีกว่า ทำไมถึงเรียกแคลิฟอร์เนียโรลรู้ไหมครับ ถิ่นกำเนิดเขาเนี่ยไม่ได้เกิดในญี่ปุ่นนั่นเอง ไปเกิดแบบดินแดนของฝรั่งโน่น เนื่องจากว่าซูชิเนี่ยเดินทางไกลไปที่นู่นใช่ไหมครับ ฝรั่งก็แบบเฮ้ยข้าวโอเคนะ แต่สาหร่ายเนี่ยแบบไม่ค่อยถูกใจเลย เพราะว่าสาหร่ายเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว ฝรั่งก็เลยบอกไม่เอาอ่ะไม่อยากเห็นสาหร่ายเลย เอาข้าวมาข้างนอกดีกว่า กลายเป็นข้าวอยู่ข้างนอก สาหร่ายอยู่ข้างใน เป็นซูชิสไตล์อุรามากินั่นเองนะครับ เพื่อกลบกลิ่นของสาหร่าย ก็เลยกลายเป็นที่มาของแคลิฟอร์เนียโรลหรือว่าฟิวชั่นซูชิ ตั้งแต่นั้นมานั่นเองนะครับ ซูชิประเภทนี้นะครับ ก็แตกต่างหรือว่ามีความคล้ายคลึงกับตัว ซูชิ ที่เรียกว่ามากิหรือว่าข้าวห่อสาหร่ายที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ ปกติเราจะได้สาหร่ายแบบนี้วางข้าวปื้อเข้าไปม้วนวางไส้แล้วก็ม้วนเอาสาหร่ายอยู่ข้างนอกเรียกมากิ แน่นอนว่าการที่มีสาหร่ายอยู่ข้างนอกนะครับ ช่วยประคองข้าวให้อยู่ข้างในเนี่ยทำให้การห่อเนี่ย มันง่ายกว่าการที่สลับข้าวขึ้นมาข้างข้างนอกแล้วห่อ เดี๋ยวลองมาทำกันดูว่าทำออกมาแล้วเนี่ยผมจะทำได้สวยหรือว่าแบบเละเทะขนาดไหนปูอัดนะครับ มาเป็นแท่งแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆทำกินเองที่บ้านมีงบประมาณสักหน่อย หาปูอัดที่มันแบบคุณภาพดีแป้งน้อยจะอร่อยกว่านะครับ เราก็ใช้วิธีฉีกปูอัดนะ ฉีกปูอัดให้เป็นเส้น อย่าใช้แบบ สับละเอียดอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา หรือใช้วิธีนี้ก็ได้เอาส้อมมาเนี่ยขูดเลยด้วยความขี้เกียจ ให้มันเป็นเส้นเนาะเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไป ใช้ปูอัดสี่ห้าแท่งแล้วแต่ ความอยาก จริงๆเวลาทำนะครับเราอาจจะทำมากกว่าสูตรหน่อยก็ได้เพราะว่าเผื่อทำไปกินไปไง แล้วเราใช้มายองเนสถ้าใช้มายองเนสเนี่ยก็เลือกแบบที่รสชาติเขาไม่หวานเกินไปนะครับ จะอร่อยกว่า ใส่ไปหนึ่งประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะเพิ่มความเผ็ดของวาซาบิลงไปสักหนึ่งช้อนชานะครับผสมกันก่อนแล้วจากนั้นค่อยมาชิมรสว่าเฮ้ยต้องปรุงเกลือเพิ่มอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่า ปูอัดเอยมายองเนสเอยแต่ละเจ้าเนี่ยยี่ห้อ รสชาติไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคลุกก่อนแล้วค่อยปรุง ขอเพิ่มเกลือสักเล็กน้อยเพราะว่าเวลากินกับข้าวจะได้พอดีเนาะ พักเอาไว้นะครับจากนั้นมาดูว่ามีอะไรอีกแตงกวานะครับใช้แตงกวาญี่ปุ่นแบบนี้จะมีความกรอบแล้วก็ ไส้เขาเนี่ยน้ำจะไม่เยอะใช้ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราเอาไส้ออกเราก็หั่นแตงกวาของเรานะครับเป็น แท่งเล็กๆจากนั้น ที่เหลือก็คือ อะโวคาโดนั่นเอง อะโวคาโดนะครับก็เป็นผลไม้แบบนี้แล้วก็หั่นครึ่ง จากนั้นเราก็บิดผลอะโวคาโดมันก็จะได้ เม็ดอะโวคาโดออกมาอะโวคาโดที่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหั่นอีกหนึ่งส่วนสี่อย่างนี้เลยปุ๊บหั่นเข้าไปจากนั้นเนี่ยใช้ช้อนเนี่ยตักออกมา นี่เห็นไหม ออกมาแล้วเราก็สไลด์นะครับผลอะโวคาโดของเรา ตามยาว พอเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรามีงาคั่วงาขาวคั่วหอมมาเตรียมไว้เรียบร้อยข้าวซูชิบอกไปแล้วว่าทำยังไงนะครับเราก็จะใช้ แผ่นสาหร่ายยาวก็แล้วแต่แล้วแต่เราแต่ให้มันพอพอเหมาะพอมือเราจะเอา ส่วนที่หยาบเนี่ยวางข้าวตักข้าวซูชิ มือของเรานะครับจุ่มลงน้ำสะอาด แล้วใช้มือเนี่ยเกลี่ยข้าวลงมาให้เต็มแผ่น เผื่อด้านบนของข้าวไว้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ เมื่อเราจัดสรรสมบูรณ์แล้วแบบนี้นะครับเหลือพื้นที่ไว้เราจะคว่ำข้าวลงวิธีการคว่ำข้าวลงเนี่ยเราจะใช้เอาส่วนที่ที่เหลือเนี่ยหนึ่งเซนครึ่งเข้าหาตัวนะครับ แล้วเพื่อนๆก็นี่เลย ปูอัด เวลาเราทำ ซูชิกินเองที่บ้านนะครับข้อเสียของมันก็คือว่า หน้าตามันจะออกไม่เหมือนกับที่เราซื้อกิน มือใหม่เนาะจะให้มาออกม้วนแบบโอ้โห งามเชียเนี่ยคงจะไม่ใช่ละแต่ข้อดีของมันก็คือว่าเราอะจัดหนักมาก มีอะไรเราใส่แหลกเลยพอถึงขั้นนี้แล้วเราจะทำการห่อ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับโรยงาให้ทั่วนะครับใช้เสื่อกดอีกทีเพื่อให้งาเขาติดเหมือนเดิมเราก็จะหั่นทำเหมือนเดิมวิธีการหั่นคือต้องใช้มีดสะอาดมีดคมเอาน้ำอยู่ที่ปลายนะครับสะบัดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นที่เราต้องการได้เลย ทำเสร็จแล้วนะครับต้องลองชิมกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะได้อยู่รสชาติเนี่ยอยู่ระดับประถมแต่หน้าตาซูชิของเราเนี่ยอาจจะอยู่ระดับอนุบาลเพราะว่าเราทำโฮมเมดถ้าเราอยากจะทำให้มันสวยกว่านี้เพื่อนๆก็ต้องไปลองฝีมือกันเยอะๆนะครับแต่รสชาติผ่านละ ลองไปทำกันดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างซูชิที่ว่ายากเอามาทำเองง่ายๆแบบนี้ได้อิ่มกับสไตล์ซูชิของตัวเองแถมอร่อยแบบสบายกระเป๋าไม่ลองทำไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วอยากทำซูชิโฮมเมดบ้างนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยที่ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับดูแล้วเอาไปทำแล้วมีความสุขแล้วถ่ายรูปส่งกันบ้านมาให้พวกเราดูด้วย แฮชแท็ก CIY วินน่าเหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้คุณโจเซฟนะครับ
new tv เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต